บทที่สิบสอง อาทิตตปริยายสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา คยายังวิหารติ คยาสีเสสิทธิงภิกขุสหัสเสนะตัต ตะระโขภควาภิกขุอามันเตสิ สัพพังภิกขเว อาทิตตัง กิญจะภิกขเว สัพพังอาทิตตัง จักขุงภิกขเวอาทิตตัง รูปา อาทิตตา จักขุวิญญาณังอาทิตตัง จักขุสัมผัสโส อาทิตโต ยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุ ปัชชติ เวทะยิทังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวา ตัมปิ อาทิตังเก นะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยา ชรามะระเนนะโสเกหิ ปะ ริเกหิสุวัต ทุกขะทุกเขหิโทมนัสเสหิปะอุปะ อุป ทายาเสหิอาทิตันติ วะทามิ โสตังอาทิตัง ทัสสาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตัง โสตสัมผัสโส อาทิตโตยัมปิทัง โสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิเอ อาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตัง ราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามะ ระเนนะ โสเกหิ ปริ เทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอาทิตันติ วะทามิฆานัง อาทิตังคัน ธาอาทิตตา ฆานวิญญาณังอาทิตังฆานสัมผัสโสอาทิโตสัมผัส ยัมปิทังฆานสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวท ยิทังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะทุกขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอา ทิตัง อาทิตัง ราคะคินาโทสะคินาโทสะ โทหะคินาอาทิตัง ชาติยาชรามะระเนนะโสเกหิปะริเทเวหิทุกเขหิ โหมนัสเสหิอุปา จาเสหิอาทิตันติ วะ ทามิ ชิวหาอาทิตตา รสาอาทิตตา ชิวหาวิญญาณังอาทิตัง ชิวหาสัมผัสโสอาทิโต ยัมปิทัง ชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชฌติเวทะยิทังสุขังวาทุกขังวาอาทิ อทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตัง ราคะคินาโท สะคินาโมหะคินาอาทิตังชาติยาช ชรามะระเนนะโสเกหิปะริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปาทาย เสหิกา อาทิตังตันติ วะ ทามิกาโยอาทิโตโผ ฏฐัพพาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจ ปัจจยาอุปัชฌติ เวทยิทังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาติตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสะกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิ ทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปอุปา ทายเสหิอาทิตันติ วะทามิมโนอาทิโต ธัมมาอาทิตาม โนวิญญาณังอาทิตัง มโนสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังมโนสัมผัส จะปัญจยาอุปัชฌติเวทยิทังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตัง ราคะกินาโทสะกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาช รามะระเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปาทาเยหิ ทาติสตันติวะทายิ วะทามิ เอวังปัสสัง ภิกขเว สุตวา เอ อริยสาวเกจักขุส มิงปิ นิพพินทติ รูเปสุปิ นิพพินทติ จักขุวิญญาเณปิ นิพพินทติ จักขุสัมผัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุ ปัชชติเวทยิทังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ โสตัสมิงปินิพพินทติ สัทเทสุปินิพพินทติ โสตวิญญาเณปินิพพินทติ โสตสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิทังสุขังวา ทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ ฆานัสมิงปินิพพินทติ คันเทสุปินิพพินทติ ฆานาวิญญาเณปิ นิพพินทติ ฆานะสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิ ฆา นะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิทังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ ชิวหาปินิพพินทติ ละเสสุปินิพพินทติ ชิวหาวิญญาเณปินิพพินทติ ชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังชิวหาสัมผัส สะปัจจยาอุปัชชติเวทยิทังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ กายัสมิงปินิพพินทติโผฏฐัพเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเณปิ นิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสะ ปัจจยา อุปัชชติเวทยิทังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติมนัสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาเณปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังม โนสัมผัสเสปิ สัมผัสปัญจยาอุปัชชติเวทยิทังสุขังวาทุกขังวาอทุกขะ อทุกขมามะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ นิพพิน ทัง วิ รัชชติ วิราคา วิมุตตจิติวิมุตตัสมิง วิมุตตมีติญาณัง โหติ ขีณาลาชา สุสิฏฐัง พรหมจริยัง กายัง กะระณีนัง นาปะรัง อิตถัตตายติ ปัชชานาตีติ อิธะมะโวจะ ภะคะวะโต อัตตะมะมะนา เต ภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตัง อะภินันทุ อิ มัสมิง จะ ปะนะ เวยยา กะระณัสมิง ปัญญะมาเน ตัสสะ ภิกขุ สะหัสสะ อะนุปาทายะ อาสะเวหิ จิตตานิ มุจฉิงสุติ บทที่สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียัง วิหรติ อิสิปตเน มิคทาเย ตัตระโข ภควา ปัญจ ปัญจวัคคีเย ภิกขุ อามันเต สิ รูเป ภิกขะเว อนัตตา รูปัญจะหิทัง ภิกขะเว อัตตา อะภะวิสสะ นะยิทัง รูปัง อาพาธายะ สังวัตเตยะ สัพ เพ ทะจะรูเป เอวังเมรูปัง โหตุ เอวังเมรู ปังมา อโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขะ เว รูปัง อนัตตา รู ตมา รูปัง อาพาธายะ สังวัตตมี นะจะ สัพพะติรูเป เอวังเมรูปัง โหตุ เอวังเมรูปัง มา อโหสีติ เวทนา อนัตตา เวทนา หิ ติง ภิกขะเว อัตตา อะภะ วิสสะ นะยิทัง พะนะนา อาพาธายะ สังวัตเตยะ สัพพะ เกถะ จะ อัตถนายะ ภวังเม เวทนาโหตุ เอวังเม เวทนามาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว เวทนาอะนัตตาตัสมา เวทนาอาพาธายะวะสังวัตตติ นะจะสัพพติเวทนายะอะวะเอวังเม เวทนาโหตุ เอวังเม เวทนามา จะ เวทนามาโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะ หิทัง ภิกขเวอัตตา อะภะ วิสสะ นะ ยิทัง สัญญาอาพาธายะสังวัตเตยะสัพ เพยะสัง สัญญา วา สัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเม สัญญา มาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาธายะสัง วัตตตินะจะ ลัพภติสัญญานะ เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามา อโหสีติ สังขาราอนัตตาสังขาราจะหิ ทัง ภิกขเวอัตตาอะภะวิสสังสุ นะยิทังสังขาราอาพาธายะสังวัตเตสุสัพ เพ ทะจะสัง ขารู เอวังเมสังขาราโหตุ เอวังเมสังขารา มนุส สหัสเส สหัสสุนติ ยัสมาจะโข ภิกขเวสังขาราอนัตตา ตัสมาสังขาราอาพาธายะสังวัตตันติ นะจะสัมภ ติสังขาราเลสุ เอวังเม สังขาราโหตุ เอวังเมสังขารามาอะเหสุนติ วิญญาณัง อนัตตาวิญญาณัญจะหิทัง ภิกขเวอัต ตาภะวิสสะ นะยิทังวิญญาณังอาพาธายะสังวัตเตยะสัพเพเกจะวิญญาเน สัง เอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเววิญญาณัง อนัตตา ตัสมาวิญญาณังอาพาธายะสังวัตตติ นะจะสัพพะริสัพพะติ วิญญาเน วิญญาเอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณัง มาอโหสีติ ตังกิงมัญญะถะ ภิกขเว รูปังนิจจังวาอนิจจังวาติ อนิจจังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาอทุกข รูปังนิจจังวาอนิจจังวา ติ อนิจจังวาภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวา วังสุขัง วาติทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขัง วิปริณามะธัมมัง กัลลังนุตังสมานุปัสสิตุง เอตัง มะมะเอโส หมัสมิเอโสเม อัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญะถะภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติ อนิจจา ภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวา ทุกขังวา วาติทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณา มิ กัลลัง นุ ตัง สมานุปัสสิ ตุง เอตังมะมะอโสห มัสมิง เอโตเม อัลลาติโน เอหังภันเต ตังกิงมัญญะถะภิกขเวสัญญานิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจาภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาทุกขังวา ติทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังปริปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุง เอตังมะมะ โมหมัส มิ เอโสเม อัต ตายิโถ โน โน เตกัง ภันเต ตังกิง มัญญะถะ ภิกขะเว สังขารา นิจจา อนิจจาวาติ อะนิจจา ภันเต ยัมปะนานิจจัง ทุกขังวาตังสุขัง ภันเต ทุกขัง ภันเต ยัมปะนานิจจัง ทุกขัง วิปะริณามามะ กัลลังนุตัง สะมะนุปัสสิตุง เอตัง มะมะ เต เอ โสหะมัสมิ เอโส เม อัตเต อัตตา ติ โนเหตัง ภันเต ตังกิง มัญญะถะ ภิกขะเว วิญญาณัง นิจจังวา อนิจจังวาติ อนิจจัง ภันเต ยัมปะนานิจจัง ทุกขังวา ตัง วาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปะนานิจจัง ทุกขัง วิปะริณามะธัมมัง กัลลังนุผังคัง สะ สมานุปัสสิตุง เอตัง มะมะ เอโสหะมัสมิ เอโสเม อัตตาติ โน เหตัง ภันเต ตัส มาติ หะ ภิกขะเว ตังกิญจิ รูปัง อะตีตานาคะตะปัจจุปันนัง อัชฌันตัง วา พะหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปะณีตังวา ยันทุเร สันติเกวา สัพ พังรูปัง เน ตัง มะมะ เน โสเกหะมัสมิ นะมะ นะเมโสอัตตา ติ เอวะเมตัง ยะถาภูตัง สัมมัปปัญญา ทัตถัพพัง ยากิญจิ เวทนา อตีตานาคะตะปัจจุปันนา อัชฌันตา วา พะ หิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปะณีตาวา ยาทุเร สันติเก วา สัพพังสัพพา เวทนา เนตัง มะมะ เนโสหะมัสสมิ นะเตนะเมโสอัตตาติ เอวะ เมตัง ยะถาภูตัง สัมมัปปัญญายะทัฏฐัพพัง ยากาจิกาจิสัญญาอตีตานาคตะปัจจุปันนัง ปัจจุปันนาอัจฉัน อัจฉันตา วา ตาวาพหิทธาวา โอฬาริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปะณีตาวายา ตูเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตัง มะมะเนโสหะมัสสมิ นะเมโสอัตตะ อัตตาติเอวะเมวะ ยะถาภูตัง สัมมัปปัญญา ยะ ถาพัง เยเกจิสังขาราอตีตานาคตะปัจจุปันนังอัจฉัน ตาวาพหิทธาวาโอฬาริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปะณีตาวา เยทูเรสันติเกวา สัพเพสังขาราเน ตัง มะมะเนโสหะมัสสมิ นะเมโสอัตตาติเอวะเมตัง ยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะถัพ ยะหัป ถัพพัง ยังกิญจิวิญญาณังอตีตานาคตะปัจจุปันนังอัจฉันตาวา พหิทธาวาโอฬาริกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพาวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหะมัสสมิ นะเมโสอัต ตาติเอวะเมตัง ยะถาภูตังสัม มัปปัญญายะ ทัฏฐัพพังเอวังปัสสัง ภิกขเวสุตวา อภิยะ สาวโก รูปัสสมิงปินิพพินทติเวทนายะปินิพพินทติย สัญญายะปินิพพินทติสังขา เรสุปิ นิพพินทติ วิญญาณัสมิงปิ นิพพินทติ นิพพินทัง วิสังวิรัชชติ วิราคาวิมุจจติ วิมุตตัสมิง วิมุตตมีติ ญาณังโหติ ขีณาชาติ วุสิตัง พรหมจริยัง กตังกรณียัง นาปารัง อิตถัตถายาติ ปชานาตีติ อิทะ มะโวจะ ภะคะวา อัตตะ มะนา ปัญจะวัคคียา ภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตัง อะภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนะ เวยา กะลานัสมิง ภัญ ภัญญะมานา ปัญจะวัคคียานัง ภิกขูนัง อนุปา ทายะ อาสะเวหิจิต ตานิ วิมุจจิงสูติ